คลิปมื้อนี้พากันเฮ็ดต้มเส้นกินจ้ะพี่น้อง ต้มเส้นตีนไก่กินเนาะจ้ะ คิดอยากแต่โดนล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกรินนำก็เลยอยากอิหยังแซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆ เนาะ มื้อนี้สิต้มเส้นตีนไก่ใส่เห็ดหอม ใส่เลือดไก่กินแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำ ถ่ายภาพบรรยากาศข้างห้องมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง หลังจากฝนตกเซาอากาศดีดีจ้ะพี่น้อง อยากให้มันลมแบบซี้เมิดมื้อเมิดเว็นเด้เนาะ คือสินอนเว็นแซ่บนอนเว็นนัวล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ลมพัดเย็นๆ เลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นฉันก็ไปตลาดเนาะค่ะ ไปซื้อเครื่องซื้อของ สิซื้อผัดกะเพราไว้จักสองกำนำจ้ะ เอาไว้ถ้ามาผัดใส่กะเพราเนื้อเนาะจ้ะ ซื้อเนื้อมาจากแมคโครนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนี่แหละ หญิงสิเอามาผัดไว้ให้อ้ายชัยเวง ต้มเส้นแล้วก็บ่แล้วเด้หญิง อยากกินตำบักหุ่งนำ ก็เลยสิซื้อเครื่องตำบักหุ่งเนาะจ้ะ ก็จะเป็นพวกเม็ดกระถิน พวกสะตอนั่นแหละจ้ะหญิง มื้อนี้สะตอมาขายสดๆ งามๆ เลยค่ะ อยู่ตลาดซอย 95 เนาะจ้ะหญิง อยู่ใกล้ๆ หม่องซุมฉันอยู่นี่แหละจ้ะ สะตอกำละ 50 บาท มัดงามๆ หญิง สดๆ เลย ก็เลยซื้อไปมัดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มาฮอดห้องก็มาเตรียมเครื่องไว้เลยจ้า มาตัดเล็บตีนไก่ออกนะคะ แล้วก็สิมาหั่นหมูยอ ต้มเส้น มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นต้มเส้นแบบคือต้มเส้นแบบบ้านๆ เฮาที่กินหั้นนะจ้ะ เขาเจ้าบอกว่าอิหยังต้มเส้นสูตรอุดรบ่ เคยเบิ่งแต่ในคลิปวิดีโอจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเนาะค่ะ ใส่คนอร์ไปสองก้อน เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะจ้ะมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอม รากผักชี แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเห็ดหอมแห้งที่แช่ไว้นะคะ ก็สิเอาลงไปเพื่อความหอมของมันเนาะจ้ะ เห็ดหอมมื้อนี้ใส่สองแบบ จะมีทั้งเห็ดหอมสดแล้วก็เห็ดหอมแห้งนะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็นกระดูกเล้งนะคะ ซื้อมาจากแมคโครเนาะ เฮกกี้ก็สิไปต้มน้ำเมือกน้ำคาวมันออกซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิเอามาตุ๋น ต้มเส้นของเฮามื้อนี้สิใส่ทั้งผักกะหล่ำ ใส่ทั้งผักบุ้งนะคะ ตุ๋นนี่เฮาก็สิตุ๋นแยกเด้อจ้ะ ตีนไก่นี่เราก็จะตุ๋นอีกหม้อหนึ่งต่างหากเนาะค่ะ หมูยอก็สิเอาลวกลงไปในตีนไก่นะคะ กะว่าตีนไก่เปื่อยแล้วหญิง เพราะว่าน้ำอันนี้ฉันจะเอาออก จะไม่ได้เอาไปต้มใส่น้ำซุปของเฮาเนาะจ้ะ ย้านมันเมือกมันคาวโพดหั้นนะจ้ะหญิง อันนี้ก็จะซิมเบิ่งรสชาติละเด้หญิงเอ้ย ใส่คนอร์ไปสองก้อนปานนั้นบ่นัวให้มันรู้ไป สูตรต้มเส้นของซุมฉันที่ขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นซีอิ๊วดำเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ให้มันเพิ่มความหอมความกลมกล่อมให้น้ำซุปนะคะ หม้อเดือดซิมเบิ่งรสชาตินัวแล้วก็ใส่เลือดลงไปเนาะจ้ะ ใส่เลือดแล้วก็ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่แล้วแต่มักเด้อหญิง ผู้ใดบ่อยากต้มใส่ย้านมันอืดกะแล้วแต่เนาะจ้ะ ก็เอาออกไว้ข้างนอกก็ได้ เพราะว่าจริงๆนะมันต้องต้มลงไปในหม้อด้วยกันหมดเลย เพราะว่ามันสิมีเส้น มีถั่วงอก มีผักกะหล่ำ มีผักบุ้งจั่งซี้นะ แต่ทีนี้หม้อเฮามันน้อยแม่หญิง บ่มีหม้อใหญ่นะคะ ก็เลยได้แยกเอาเนาะจ้ะ ต้มเสร็จแล้วแล้วสิมาตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งวันนี้ก็จะตำบักหุ่งธรรมดา ใส่สะตอ ใส่กระถินหญิง ใส่มะกอกไปเลยสองหน่วยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศหน่อยเนาะจ้ะ ตำพอเอาเจาะ พอแต่พอดีกินนี่แหละจ้ะพี่น้อง ครกเฮกกี้น้อยๆ หญิง ฉันก็จะตำยวกๆๆเลย หญิงเอ้ย ตำยวกๆ ว่าสิเทให้พี่ให้น้องถ่ายคลิปเบิ่งแซ่บๆแบบยั่วๆ ลืมกดถ่าย โลดได้แต่ตอนตักแล้วซะแหละบัดทีนี้ โอ้ย โพดโพเนาะ เฮ็ดคนเดียวถ่ายผู้เดียวจ้ะ แฮกกี้ผันตุ๋นไก่ต้มไก่อยู่ข้างนอกเนาะ หญิงก็เลยได้มาถ่ายเองอัดเอง ลืมกดซะแหละบัดทีนี้ ตำบักหุ่งมื้อนี้สิกินกับยอดกฐินนะคะ แล้วก็กินกับมะระขี้นกเนาะจ้ะ ต้มเส้นของเฮาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆนำกัน มา มา อันนี้ก็จะเป็นถ้วยของเราเองนะคะ แฮกกี้เป็นคนถ่ายให้ ฉันก็จะเป็นคนจัดถ้วยจ้ะพี่น้อง ต้มเส้น เราจะต้มเส้นลงไปในหม้อแบบนี้นะคะ แต่ว่าพวกเครื่องเคียงอื่นๆ เฮาสิเอาออกมาไว้ข้างนอก เพราะว่าหยังติ มันล้นหม้อหญิงเอ้ย <laughs> ก็เลยสิแยกออกมาไว้เนาะค่ะ ไผอยากได้ไก่ อยากได้ตีนไก่ อยากได้หมูยอ ก็จั่งหยิบใส่ทีหลังเนาะค่ะพี่น้อง ตักแล้วก็จัดจานนะคะ ให้หน้าตาสีสันน่ารับประทาน ใส่เครื่องครบแล้วก็โรยผักขึ้นฉ่ายลงไปเนาะหญิงเอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคหญิงเอ้ย ฉันปรุงน้ำส้มสายชูอันนี้ อย่าหาทำเด้อ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ฮูมันใหญ่หญิงเอ้ย ฉันปรุงเครื่องปรุงเฮาว่าเทอุกลวกลงไป โอ้ย ส้มโพด กินเกือบบ่ได้ คันสิไปเทน้ำถิ่ม ตักเอาใหม่ น้ำกะพันเหมิด หญิงกำลังไปตุ๋นอีกหม้อที่สอง โพดโพ บุญมีแต่กำบัง สิกินต้มเส้นแซ่บๆก็ได้เนาะ จะแม่นส้มแน่นิดหน่อย บ่เป็นหยัง ให้อภัยได้ กัดหมากมะระขมๆใส่เอานำบัดทีนี้ <laughs> ให้มันตัดส้มเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆนำกันหญิง มื้อนี้ไปแล้วเด้อ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า